สวัสดีครับพี่น้อง วิถีนาทามสวัสดีพี่น้อง เมื่อนี้วิถีนาทามสีผ้า ออกไปตกหมึกเนาะพอเข้าไปช่วงค่ำเนาะ ตกหมึกตกปลาแล้วแต่ คลื่นลม กลับมากันสี่คนหนึ่งเอาครับ ตั้งคน เบิร์ด เยียบอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเขาจะ ค่อยๆไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเขามาคำ เขาจะไปตรงเกาะข้ามเนาะ จากนี้ไปก็มาชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไว้ครับผม สวยงามยามแลงพี่น้องวันหอดหมายอยู่ เดี๋ยวรู้กันไปครับผม เดี๋ยวหอดไม้เราไปจอดแล้วก็จะ ถ่ายบางที่เนาะ นี่เพื่อนๆชาวประมงก็เต็มเลยครับ เฮียท่ามกับ นี่ละกำลังเร่งไปเนาะ เดี๋ยวสาว ท่อลิงอยู่เนาะพี่น้องแต่ก็ปลาขาดไปตัวหนึ่ง บริไทยให้เบิ่งเนาะ พอมันชุนผม เดี๋ยวไปพอกันยังไหมครับผม
มาแล้วครับตัวแรกของค่ำคืนนี้ ช้าหน่อยฮะจะ3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วด้วย
ตัวไม่ใหญ่
ถือว่าตัวแรกฮะเอาไว้ก่อน
มันคืออะไรครับตัวแรก
ดูฮะออกมาไกลตกปลาอะไรฮะดูกัน ไม่เน้นปลาใหญ่ครับเน้นลอกหวาน
นี่อ่ะ
กลินซีครับ ลุ้นครับ ฉลามครับ
หลาม
สวยงามฮะ
สวิง
โย่
โอ้โห
ทำเบ็ดใหม่ครับ
แต่กลัวกูหายเลย
ฉลามครับ
โอ้กิ๊บกูง้างเลย
ยังดีที่ได้ตัวฮะ ตัวนี้มี2 โลครับ ถือว่า คุ้มครับตลาดขายอยู่300 กว่า เดี๋ยวนะ gripper ไปไหนเอ่ย gripper gripper โอเค อ่ะนี่พี่สมชาย gripper ครับระวัง gripper นี่ gripper ในมือเนี่ย นี่ gripper อยู่นี่ ครับ
gripper จับฉลามนี่มัน
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
รอบนี้ฉลามมาครับรอบหน้าปลาโลมา
หรือไม่ก็เอาครีมอะครีมแล้วนะจับ ติด
เพราะว่ามันมีเบ็ดอยู่
นี่พี่สมชายเอาครีมก็ได้จับเบ็ดอะ พี่สมชายเอาครีมดิ
กลืนเบ็ดเลยไม่วันนี้
อ๋อทุลักทุเลครับ เปลี่ยนเป็นคลิปเปลี่ยนเป็นครีมได้ไหม
ครีม
ยาสลบไหม
ไม่ต้องขังเป็นเลย
จับได้แล้วครับ gripper เรียบร้อยฮะ
บิดซะขนาดนี้
ปล่อยมายาสลบมา
เรื่องฟรีเนาะ
เดี๋ยวเราตัดจบก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวภาพจะไม่สวยงามแค่นี้ก่อนนะครับ โดนครับ ขึ้นครับขึ้น
ปลา อะไรไว้รอพี่น้องจะมืดเนี่ยจังไง
เงี้ยวชัวร์เลยครับ
ไอ้เงี้ยวอ่ะ
คิดว่าจะใช่
ไอ้เงี้ยว
อะไรเงี้ยว
ไอ้เงี้ยวเนี่ย
ปลาไหล
โมเล่ครับ
มืดเนี่ยเดี๋ยวบ่เห็นเนาะพี่น้อง
อยากรู้ไหมครับ
นึงไป หมึกหนวดเดียวด้วย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครช่วยเลย
หมึกงามๆพี่น้อง
กุ้งนะ
เดือ สวยครับ
หมึกงาม
เราก็ห้อยกุ้งไว้ก็ได้เลย
หมึกงามหมึกงาม
ไม่มีใครดึงให้เลยน่าจะติดนานแล้ว น่าจะติดนานแล้ว
เดี๋ยวตามไป ตอนนี้เขามาตกหมึกเนาะ ถ้าได้2 ตัวแล้วพี่น้อง
โดดเลยครับวะ มา ไปแล้วครับไปครับครับส่งมาครับ จริงเอา
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อได้แล้วครับ มาแล้ว
หมดเดียว
โดดเดียวฮะ เตรียมสวิงครับ ลงงานกันครับ มาฮะนี่ดูฮะ โอ้ยตัวนี้ตัวสวยครับ เดี๋ยวนะ ตัวสวยนะนี่จะห่วงจะถ่ายฮะเดี๋ยวไปดูครับ ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยว
เออ
นี่ครับ ตัวสวยแล้วครับ
นี่
นี่โอ้โห
โอ้
บ้า นะอย่าไปอยู่ใกล้ทะเลมากฮะ นี่ครับ
เดี๋ยวมันพ่นใส่ดำ
มันพ่นไปแล้ว นี่ครับ แจ๋ว ขังไว้ก่อนนี่ฮะเดี๋ยวดูไอ้ตัวพวกนี้จะกลายเป็นเหยื่อผมฮะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยขี้หมึก
ติดตามกันไปครับ ก็ทุกคนได้สัตว์น้ำหมดแล้วนะฮะ มีแต่คนหนึ่งมีคนหนึ่งฮะไม่ได้อะไรเลยฮะ
ตกเรือ
ได้
ดูท่าตีด้วย
เอาครับเอาแล้วครับรู้สึกว่าจะโดนเหมือนกันเอาหลุดหลุด มัวจะถ่ายกล้องครับหมึกดึง
กล้องนี่
เดี๋ยว
พันกันเปล่า
ติดหัวใครมา
ไม่พันนี่หว่า
โอ้ย ดึง
เดี๋ยวติดตามไปพี่น้อง
มาคลิปเลย
มาอีกตัวหนึ่งเลยพี่น้อง
มาแล้วครับนี่ฮะ
อีกตัวหนึ่ง
เกี่ยวแล้วเกี่ยว
มือหอมใส่งามครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเหยื่อผมนั่นแหละ
ตามกันไปตามกันไป มีมาเรื่อยๆ
ไม่ได้พ่นด้วยนะ
ปล่อยเลยปล่อยลงน้ำเลย
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อยู่ไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับครับมันโดนเหมือนกันครับ หลุดครับของผมหลุดฮะ ดูไม่ใช่กันนะ
ตามมันมีตามเนี่ยแหละ
ต้องช้อนฮะใส่สวยฮะ โอ้ไม่ต้องช้อนฮะเต็มตัวเต็มหนวดครับ ให้ดูฮะ
ว้าย อ่ะ
สายเดียวกันหมดแล้ววันนี้ฮะ
สวยๆครับพี่น้อง ตกหมึกตกหมึก
แต่ว่า เมื่อกี้ผมโดนเหมือนกันนะ
เลย
หลุดจับ วางฮะ
ตามกันไปตามกันไป
ตามไปครับ นะโอเคครับ
ตามกันไปครับพี่น้อง มือกำลังกิน ถ่ายหน่อยใกล้ๆ โดนอีกแล้วพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ย หนวดเดียวว่ะ
เดี๋ยวช้อนฮะเดี๋ยวช้อนเองฮะ
ถ่ายคลิปไป
ทำทุกอย่างให้แล้วอะ
อย่ายกอย่ายกอย่ายก
อย่ายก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 
เราขอให้มันติดก่อน
พร้อมยัง
วันนี้ไซส์เดียวกันหมดเลย
หมึกใสสวยครับ
สวย
หมึกใส่งามๆเลยพี่น้องมีแต่ใส่ หาตัว โล6 ตัวโลเนาะ ใส่
ก็ มาชาร์จให้
เปรียบเทียบก็ iPhone นะพี่น้อง <laughs> มึงดิเปรียบเทียบกัน
ฝั่งนี้ฝั่งรีบรีบอยู่ครับตัวตายฮะ
เดี๋ยวจะเกี่ยวสายลอยเนาะ เกี่ยวสายลอยเพื่อมีปลาใหญ่นะพี่น้อง เกี่ยวอาจจะเบิ่งกันนี่มันก็เป็นวิธีของชาวประมงเนาะ
จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน
จุ่มน้ำก่อน
จุ่มน้ำก่อน โอเค
โอเค พี่น้อง
ตัวสวยครับ
ตัวงามตัวงามเลยตัวนี้
โหนี่
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวงาม
ใจเย็น
ตัวใหญ่เลย
เต็ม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 
เดี๋ยว มันดิดก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ
มันลอยมา
โอ้น้ำเสียเลยพี่น้องดำปีปี ยกขึ้นมาดูหน่อย
ตัวสวยครับ
สวยๆพี่น้อง
แต่ต้องรีบเก็บฮะ
ตามไปครับตามมันไป
มันลอยนะไม่จมมันสิเบิร์ด
เกียบหมานมือนี่ โดนแล้วครับ
ดูพี่
อ๋อยกได้ยกได้ตัวเนี้ย
ตัวนี้ขึ้นเต็มไหม
เต็ม ค่อยๆยกค่อยๆยก
พี่สาวขึ้นมาก่อนสาวขึ้นมา สาวมือสาวแล้วก็เดี๋ยวพี่เอา ไปให้คนถูดูเรือแล้วก็ปล่อย
เท่ากันเป๊ะเลยมั้งเนี่ย
สาวขึ้นมา
แต่ตะกี้เนี่ย
นี่พี่น้อง ขนาดฝ่ามือเลย
พี่อย่าไปโยนแรงนะมันตายโยนมันพ้นไปหัวเรือไป
เดี๋ยวปล่อย ห้องเหยื่อมีน้ำเปล่าเนี่ย
มีดิ
ทำไมมันเหมือนเปี้ยอย่างนั้นน่ะ
มี พี่พลไม่เคยเอาของแมวนั้นออกเลย อ่ะพี่พลขึ้นมาปล่อยลอยพี่พล
เดี๋ยวมันตายหมดแล้ว
พี่พลทำมาผม จับโยนมานี้ จะตายนั่นแหละแล้วปล่อยอ่ะ เดี๋ยวพี่พลฮะ
ไปดูมีมึงไม่ไปไหน
มันไปเนี่ยมันจะไป
ถือคันเบ็ดสิโดนอีกแล้วครับ
โดนเหมือนจะโดนอยู่คนเดียวฮะไอเรือ
หมานอยู่คนเดียวเจี๊ยบหมาน
เรือดำ
เห็นไหม อุ้ยสองตัว
โอ้ยสองตัวเลยเว้ย
เฮ้ยโดนบนโดนล่าง
โดนบนโดนล่าง
เฮ้ย
ไม่มันโดน
เอาตัวล่างเอาตัวล่างเอาตัวล่าง
เอาเบิร์ดเอาตัวนี้ขึ้นก่อนได้ไหม
เอาตัวล่างเอาตัวล่างเอาเถอะเอาเถอะมันขึ้นไปแล้วนั่นแหละ
เอาตัวนี้ขึ้นฝั่งแล้วนั่นแหละ
นี่ฮะ
สองตัวพี่น้อง
หมึกสองตั่ว
นี หมึกสองตัว
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เขิงโลละสองตัวเนี่ย
สวยฮะตัวนี้สวย
งามเลย
ไอ้เหี้ยกินไปได้ยังไงวะ
เกินไปแล้วนะ
เกินไปแล้วนะ
มันไส้แล้วนะ
กุ้งไม้ด้วยตัว20 บาท ถ้าใครมีกุ้งยี่ห้อที่ดีๆมาสนับสนุนกันได้นะครับตอนนี้ผมตกกุ้งไม้กันอยู่
ไม่ผมรู้ไหมผมไม่ได้ตกปลาเลยผมนั่งห่วงจะเอาช้อนให้พวกพี่เลยผมไม่ได้ปลาไม่ได้หมึกกับเขาเลย
คนไม่หมานก็อย่างนี้แหละ
โอ้โห
ตกซาบิกิพี่น้อง ซาบิกิซาบิกิ
ปล่อยไปไกลเลย เก๋ายอมละไม่มีใครวะ
สีขนเนาะ
อุ้ย
เฮ้ยใหญ่
พวงเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
สี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยต่อไปโอ้โหเยอะจังเลยเนี่ย เฮ้ย เบอร์อะไรวะ
ครบทุกตัว
ทุกตัวเลย
ครบทุกตัว
เฮ้ยทุกตัวเลยโอ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไทย อยู่กัน เดี๋ยวนะ
ซาบิกิ ติดทุกตา
ทุกตาครับ
สุดยอดสุดยอด
ร่องอะไรอยู่นะ
โอ้ทุกตัว
เอาเถอะเริ่มเมื่อยแล้ว
ทุกตัว ทุกตัว
นี่พี่น้อง มือเข้าตรงมาขึ้นเนาะ ส่วนปลากับ
ลง
บี้
ตัว
ฉลามเนาะอยู่ในกล่องอยู่ในถังไว้ แต่ก็ปลาอยู่ในกล่อง แข็งนี่เนาะ นี่คือมือที่เขาได้มาขึ้น ก็มีแต่ใส่มันงามเลยพี่น้อง ใส่งามอยู่ พอได้ต้มพอได้ย่ำอยู่เนาะ
พี่เจฟเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนได้ไหมพี่
เดี๋ยวไปตกปลาสักพักเดี๋ยวสิเขาฟังแล้วครับ ติดตามกันไปครับผม
ลงมาสิ
เดี๋ยวเวลากลับแล้วครับพี่น้อง อากาศวันนี้ก็ครึมๆปลาก็หายากหมึกก็หายาก อากาศครึมๆแล้ว จะค่อยไปสรุปยอดอยู่บ้านเนาะ นี่นะครับ ปลาก็หมึกเหนียวได้เนาะ ใส่ ประมาณนี้เนาะ ก็พอได้กินครับ พอได้กินช่วง วันหยุดเนาะ มาหา ตกปลา ที่นี่ก็จะเป็นปลาฉลามเนาะ จะมีปลาฉลาม เป็นปลาฉลามนะพี่น้ สนามกบ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจ ทีมงานวิถีนาทามครับ ก็นี่แหละมีอยู่4-5 คนเนาะทีมงานเนาะ อีกคนหนึ่งคนบ่ได้มาเนาะช่างโยงคนบ่ได้มา คนติดงาน ก็ได้ปลาไปเข้าไปแบ่งกันที่เก่าละพี่น้องเพราะว่าเรือก็เป็นเรือของทีมงาน บรรยากาศงามๆครับ ช่วงเที่ยงๆของวันอาทิตย์ที่8ครับ เดือน ธันวาคม 2024ครับ ก็จะได้จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง บางทีเขากับบ่ได้ปลาใหญ่กับ เกรงใจ FC เนาะ แต่ว่าทีมงานเขากับบ่เก่งเนาะ บ่เก่งเรื่องตกปลาเรื่องหาหมาย เดี๋ยวเราจะเข้าฟังแล้วครับฟังเรื่องนะ เดี๋ยวขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ